ครับสวัสดีครับพี่ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนไชยวานนะพี่น้องเด้อ ครับก็มีหลายๆอาจารย์นะพี่น้องคอยส่งมานะครับเนาะพ่อแต้มก็จะคอยลงไปพี่น้อง แต่ว่างวดที่ผ่านมาหลุดกันเบิด หลายๆอาจารย์นะพี่น้อง ครับ ครับเมื่อวันพุธเนาะพี่น้องวันพุธที่ 21 พฤษภาคม 68 ลาวพัฒนาออก 778 789 ครับเลขล่างก็ออก 87เนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาการหลุดนะพี่น้อง แต่ว่าก็มีเก่าอยู่ที่เนาะพี่น้องเนาะ59 69ครับออก 89ครับส่วนเลขวิ่ง5กับ6บ่มาจักตัวพี่น้อง4 5 6บ่มาเลย นะครับ หลัก10นี่หลุดนะพี่น้องหลักหน่วยก็ถือว่าเข้าอยู่นี่เนาะ901นะพี่น้องเนาะเลขมันออก89บนนะครับ เอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ อ๋อ23ตัวพี่น้อง23แล้วพี่น้องเด้อบ่เป็น25ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน ไก่บ่น้อง ครับบนล่างมีรูด7กับ8อีกแล้วพี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้องเนาะ ครับ6 7 8 2 3 4นะครับ ครับจับคู่นะพี่น้องเนาะ7 7 2 7 3 7 4 8 8 2 8 3 8 4นะครับ ครับส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้ 7 2 3 8 2 8 3นะครับ ครับเพิ่นว่าหลัก6เด้อพี่น้องเด้อมักกระจับเอาเด้อ ครับ6 2 6 3 6 4ไปประมาณนั้นนะพี่น้อง อันนี้เพิ่นให้มากัน กันเบิ้ลนะพี่น้อง 77 88นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอามักสอบแสดงกับพิจารณาเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับ ครับวันศุกร์ที่ 23 พฤษภาคม 2568เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูด 7 กับ 8 ครับชุดวิ่งกับ 6 7 8 2 3 4 นะครับเต็มๆเนาะพี่น้อง 6 ชุด 72 73 74 82 83 84 กันเบิ้ล77 88 นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าขอให้ปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม